ข้ามกาล บทที่19พ่อ ลูกแกที่ไหน ลูกนางจอมใจกับคุณหลวงต่างหาก นางสมใจเอ็ดเสียงเขียว กอบการเปิดปากหัวเราะ พี่ใจพูดอะไรอย่างนั้น แม่เขาหนีตามมากับฉัน ก็ต้องเป็นลูกฉันสิ ไม่ใช่ แจ่มจันทร์เป็นลูกคุณหลวงที่ติดท้องมา คุณหลวงเขารับเป็นลูกเสียที่ไหน ปฏิเสธออกโครมโครมว่าไม่ใช่ พี่ใจนี่ก็แปลกคน ฉันเต็มใจยอมรับเป็นลูกดีๆ ทำไมต้องเสือกใส่กันด้วย ชายหนุ่มหันมายิ้มกว้างให้กับพระจันทร์ แจ่มจันทร์นี่พ่อนะ ลูกไม่ต้องกลัว พระจันทร์พูดอะไรไม่ออกเลย ตอนที่ผู้ชายคนนี้แทนตัวเองว่าพ่อ ที่ทำให้ตกใจยิ่งกว่า คือเรื่องของมารดาที่เพิ่งเคยได้ยิน ถึงจิตวิญญาณของเธอจะไม่ใช่แจ่มจันทร์ตัวจริง แต่ก็ใช้ร่างนี้มานานหลายปีจนเกิดความผูกพัน คิดว่าเรื่องของแจ่มจันทร์คือเรื่องของตัวเอง เลยอดช็อกไม่ได้ มิน่าคุณป้าถึงไม่ยอมพูดถึงแม่ กอบการเป็นผู้ชายวัย30กลางๆที่ดูดีคนหนึ่ง จมูกโด่งหักไปน้อยๆ คิ้วเข้มเฉียงขึ้น ไว้หนวดเคราแต่ก็จัดแต่งอย่างดี มีทองเส้นโตห้อยที่คอบ่งบอกฐานะ แถมยังมากับหญิงสาวหน้าตาสะสวยถึง2คน ท่าทางความสัมพันธ์จะไม่ธรรมดาเสียด้วย เพราะก่อนหน้าเห็นว่าเดินควงแขนกันอยู่ เด็กสาวพยายามมองคนที่อ้างตัวเป็นพ่ออย่างเป็นกลาง แต่ก็ไม่อาจทำให้รู้สึกดีด้วยได้ แววตาของผู้ชายคนนี้ดูไม่น่าไว้ใจเลยสักนิด ไหนจะบุคลิกที่ดูวางก้ามอย่างพวกอันธพาลอีก แจ่มจันทร์มาให้พ่อดูหน้าใกล้ๆหน่อยลูก แล้วพ่อจะให้เงินค่าขนม อยากได้ไหม กอบการหยิบธนบัตรออกมาจากกระเป๋าเพื่อหลอกล่อ พระจันทร์มองตาม แต่ก็ไม่หวั่นไหวไปกับลูกไม้หลอกเด็กตื้นๆเลยแม้แต่น้อย อย่ามายุ่งกับหลานฉัน นางสมใจตวาด แล้วกางมือออกไม่ยอมให้เข้าใกล้ ราวกับอีกฝ่ายเป็นงูพิษ กอบการแค่นยิ้มเมื่อเห็นท่าทีรังเกียจ ชายหนุ่มหมดอารมณ์สุภาพ จึงโต้ตอบไปว่า แกนั่นแหละไม่ต้องมายุ่งเรื่องของพ่อลูก ถุย พ่อประสาอะไร ทิ้งลูกไปเกาะกะหรี่ตั้งแต่มันยังแบเบาะ ตอนจอมใจตาย งานเผาผีแกก็ยังไม่โผล่หัวมา แล้วมาอ้างสิทธิ์ความเป็นพ่ออะไรตอนนี้ นางสมใจไม่เพียงแต่โวยใส่ ป้าแกยังด่าไฟแลบอีกชุดใหญ่จนคนฟังหน้าม้าน อีแก่ปากดีนี่วอนซะแล้ว กอบการชี้หน้า อยากทำอะไรก็เข้ามา ข้าไม่กลัวโว้ย ให้มันรู้กันไปว่าจะแพ้ไอ้พวกเก่งแต่เกาะผู้หญิงกิน นางสมใจเลือดขึ้นหน้าจะลืมความกลัวไปสิ้น แกถลกแขนเสื้อขึ้นตั้งท่าว่าพร้อมจะลุยจริงๆรวงทองเห็นท่าไม่ดีจึงเดินกลับไปตามพวกผู้ชายในร้านกับสามีออกมาช่วยระงับเหตุ ไม่เกินอึดใจ พวกลูกจ้างในร้านก็กรูกันเข้ามายืนคุมเชิงทางด้านหลังนางสมใจ เป็นเชิงบอกให้รู้ว่าถ้าจะมีเรื่องกันที่นี่ คนที่จะโดนลุมยำก็คือกอบการอย่างไม่ต้องสงสัย ชายหนุ่มเห็นว่าเสียเปรียบจึงกัดฟันกรอดอย่างโมโห ฝากไว้ก่อนเถอะอีแก กล่าวเสร็จก็หันไปพูดกับผู้หญิงสองคนที่มาด้วยกัน วันนี้หงุดหงิดโว้ย ไม่ซื้อของมาแล้ว กอบการเตะม้วนผ้าที่ขวางทางอยู่จนล้ม ถ้าเป็นร้านคนไทย เจ้าของคงปล่อยผ่านเพราะไม่อยากมีเรื่อง แต่นี้เป็นถิ่นแขกซิกที่ได้ชื่อว่ายุติธรรมและไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบ กอบการจึงไม่อาจออกจากร้านไปได้โดยง่าย เดี๋ยว ราจีฟเรียกเอาไว้ แกทำผ้าเปื้อน จ่ายค่าเสียหายมาชายหนุ่มชี้ไปที่ม้วนผ้าสีขาวซึ่งเป็นรอยรองเท้า ไม่จ่ายโว้ย อยากวางขวางทางเกะกะเท้าทำไม คนที่กำลังอารมณ์เสียหันมามองตาขวาง เลือกเอา จะจ่ายด้วยเงินหรือจ่ายด้วยเลือด ราจีฟยื่นคำขาด อึดใจเดียวลูกน้องในร้านก็ตรงเข้าล้อมปิดทางออกอย่างรู้งาน ให้มันรู้กันไปว่าบังอาจมากร่างข้ามถิ่นจะต้องเจอกับอะไร พี่กอบอย่ามีเรื่องเลย รุ่งเอ่ย กลับกันเถอะนะพี่ ฉันจ่ายเงินค่าผ้าให้เอง เฟื่องฟ้าช่วยพูดอีกแรง แล้วก้มหน้าเตรียมควักเงินออกจากกระเป๋ากอบการทำท่าฮึดฮัด แต่ก็ยอมให้ผู้หญิงที่มาด้วยจ่ายค่าผ้าที่ตัวเองทำเสียหาย ชายหนุ่มสบถคำหยาบอีกหลายคำ ก่อนจะกระทืบเท้าปึงปังออกไปจากร้าน คราวหน้าถ้ามันมาอีก ไล่ตะเพิดมันไปได้เลย ร้านเราไม่ต้อนรับแมงดา ราจีฟสั่งลูกน้อง ชายหนุ่มไม่เสียเวลาสอบถามข้อพิพาทระหว่างนางสมใจกับกอบการแม้แต่นิดเดียว เพราะรู้ดีว่าอะไรเป็นอะไร เขารักกับภรรยามานาน ทั้งยังอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่จอมใจหอบลูกหนีมาขอความช่วยเหลือด้วย ถ้าไม่มีไอ้สารเลวคนนี้ ผู้หญิงดีๆคนหนึ่งคงไม่ต้องตาย ราจีฟ รวงทองและนางสมใจ พร้อมใจกันมองมาทางพระจันทร์ สีหน้าของเด็กหญิงเต็มไปด้วยคำถามและความสงสัย เธอสบตาผู้ใหญ่ไล่ไปทีละคนเพื่อขอคำอธิบาย แต่ทุกคนก็พากันหลบตาหมด ไม่มีใครปริปากพูดอะไรออกมาเลย ผู้ใหญ่ทั้งสามคนต่างก็ลำบากใจที่จะพูด เพราะมันโยงใยถึงชื่อเสียงและเกียรติของมารดาเด็กน้อย ด้วยเหตุนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา จึงแสร้งทำเป็นลืม ปล่อยให้เรื่องราวตายไปพร้อมกับจอมใจ อดีตจะได้ไม่กระเด็นมาเปรอะเปื้อนผ้าขาวบริสุทธิ์อย่างพระจันทร์ รวงทองคิดได้ก่อนเพื่อนว่าเธอกับสามีไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจก็เลยบุยใบให้นางสมใจเป็นคนจัดการซึ่งทางนั้นก็ส่ายหน้าดิกสายตาฟ้องชัดว่าต้องการให้เรื่องนี้เป็นความลับต่อไป บอกพระจันทร์เถอะพี่ใจ ด่าไปเสียขนาดนั้นเด็กมันรู้เกือบหมดแล้วว่าอะไรเป็นอะไร รวงทองกระซิบ แต่ บอกเถอะพี่ยังดีกว่าให้รู้จากคนอื่น ยังไม่ทันได้ตัดสินใจ รวงข้าวก็เข้ามาในร้านเสียก่อน หญิงสาวไม่ทราบเหตุการณ์ก่อนหน้าจึงพูดทักทายน้องสาวด้วยรอยยิ้มทำให้บรรยากาศตึงเครียดผ่อนคลายลง รวงทองเห็นดังนั้นจึงชักชวนรวงข้าวไปดูผ้าที่เพิ่งสั่งมาใหม่ ทิ้งให้สองป้าหลานคุยกันตามลำพัง นางสมใจมองหน้าหลานสาวอีกครั้งแกรอให้พระจันทร์เอ่ยปากถามออกมาว่าผู้ชายคนนี้ใช่พ่อที่แท้จริงหรือไม่ ทางด้านเด็กสาว ก็รอให้คุณป้าเป็นผู้เฉลยเพราะไม่อยากบังคับใจ เมื่อต่างคนต่างไม่ยอมพูดความเงียบจึงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องยาวนาน สุดท้ายประเด็นนี้ก็ถูกปล่อยทิ้งไว้ให้กลายเป็นเรื่องคาใจต่อไป ที่จริงพระจันทร์ก็อยากรู้ว่าพ่อของแจ่มจันทร์คือใคร แต่ก็ขจัดความสงสัยออกไปได้อย่างรวดเร็วจะมีพ่อเป็นคุณหลวงแมงดาหรือมหาโจรก็ไม่สำคัญเลยสักนิด ความจริงจะเป็นเช่นไรเด็กน้อยคนนี้ก็ยังเป็นลูกที่พ่อไม่ต้องการอยู่ดี เรือนธิดาสวรรค์คือสำนักโคมเขียวชื่อดังในย่านค้าประเวณีของพระนคร เจ้าของเป็นสตรีโฉมงามวัย30เศษ นามว่าชิวหง ทุกวันนี้หญิงสาวเป็นเพียงแม่เล้างดให้บริการแขก แต่ก็ยังสวยสะพรั่งสมกับที่เคยเป็นดาวดังในอดีต สำนักโคมเขียวของชิวหงเป็นซ่องชั้นสูง ภายในตกแต่งอย่างสวยงาม หญิงสาวที่ทำงานบริการแขกก็ล้วนหน้าตาจิ้มลิ้มพิมเพา กิริยามารยาทดี ความที่เปิดรับแต่พวกเศรษฐีมีเงิน ชิวหงจึงไม่เพียงแต่ร่ำรวย ยังมีผู้มีอิทธิพลหลายคนให้การสนับสนุนด้วย หนึ่งในนั้นคือเจ้าสัวเล้ง เจ้าของห้างทองใหญ่ จิวหงมีหน้าที่จัดหาเด็กสาวบริสุทธิ์ส่งไปให้ ทว่านับวัน ลูกค้ารายใหญ่รายนี้ ยิ่งจะเรื่องมากขึ้นเรื่อยๆ หาว่าเด็กที่ส่งไปขี้ริ้วบ้าง แก่ไปบ้าง ล่าสุดเจ้าสัวเล้งมีคำสั่งลงมา ว่าอยากได้อนุภรรยาสักคน แล้วก็ต้องมีกิริยามารยาทดีด้วย เธอก็เลยส่งเอื้อง สาวน้อยหน้าตาจิ้มลิ้มที่เพิ่งได้ตัวมาจากทางเหนือไปให้ ผลคือถูกส่งตัวกลับมาแทบไม่ทัน แถมยังมีการโทรศัพท์มาโวยวายอีกระลอก หรือไม่มีปัญญาหาเด็กที่ดีกว่านี้มาให้อ้วแล้วหรือไง ดิฉันคัดเด็กที่สวยที่สุดและกิริยาดีที่สุดไปให้แล้วนะคะ หน้าตาน่ะพอไหว แต่อีแก่ไปนี่สิ14นี่ไม่เรียกว่าเด็กอีกหรือคะ จะแต่งเมียใหม่ทั้งทีว่าอยากได้พวกไม้อ่อนดัดง่าย จะได้ปรับตัวเข้ากับธรรมเนียมจีนได้ ชิวหงเบะปากอย่างดูถูก เมื่อได้รู้เจตนาที่แท้จริงของโคเฒ่าวิปริต ทำเป็นอ้างเหตุผลต่างๆนานา ที่แท้ก็อยากจะเสพสังวาสกับเด็กผู้หญิง ถ้าเจ้าสัวต้องการจะให้ดิฉันจัดหามาให้ตามนั้น ก็คงต้องกราบขออภัยแล้วล่ะค่ะ เพราะดิฉันไม่มีทางจัดหามาให้ท่านได้ทันใจแน่ๆ อะไรกันอาหง ว่าอุตส่าห์คาดหวังในตัวลื้อนะ ตอนแรกก็รับปากเสียดิบดี แล้วทำไมตอนนี้บอกว่าหาไม่ได้ ดิฉันรับปากเพราะคิดว่าเด็กของเจ้าสัวคืออายุ14นี่คะ ไม่คิดว่าต้องต่ำกว่านั้น ดิฉันเป็นแม่เราก็จริง แต่ไม่มีปัญญาไปพรากเด็ก 4-5 ขวบมาจากแม่หรอกนะคะ ไอ้ยะ ลืออย่ามาประชดอัว ที่อัวอยากได้น่ะ 11 12 ไม่ใช่เด็กขนาดที่ลือว่า ชิวหงต้องอดทนฟังคำต่อว่าอีกหลายคำ เธออยากกระแทกหูโทรศัพท์ใส่เสียเดียวนั้น แต่ก็ต้องอดทนอดกลั้น เพราะเกรงต่ออิทธิพลของนายเล้ง บทสรุปหลังจากวางสายจากเจ้าสัว คือชิวหงจะต้องหาเด็กผู้หญิงหน้าตาสวย อายุไม่เกิน12ส่งไปให้โดยเร็วที่สุด ไอ้คางคกแก่วิปริต ชิวหงด่าเสียงดัง ทำเอาคนที่เพิ่งเข้ามาสะดุ้งเกือบทำถาดของว่างในมือหล่น ขวัญมองนายหญิงอย่างหวาดๆ แล้วยืนค้างอยู่อย่างนั้น ด้วยเกรงจะเจอฤทธิ์โทสะ ทุกคนที่นี่ต่างก็รู้ดีว่า สตรีโฉมงามนางนี้ ร้ายกาจและเด็ดขาดเพียงไร ยืนทำบ้าอะไรอยู่ตรงนั้น จะเข้ามาก็เข้ามาสิ ชิวหงเอ็ดเมื่อบังเอิญปลายตาไปเห็น ขวัญรีบกระวีกระวาดยกถาดเข้ามา แต่ก็ยังไม่วายสะดุดขาตัวเอง ชิวหงมองอาการงกงกเงินเงินด้วยความรำคาญ จึงออกปากไล่ให้ไปไกลๆเสีย ขวัญเองก็ไม่อยากจะอยู่รองรับอารมณ์ของนายหญิงอยู่แล้ว จึงจ้ำอ้าวออกไปทันที เดี๋ยว ชิวหงเรียกไว้ก่อนที่ร่างนั้นจะทันได้พ้นออกจากกรอบประตูไป คุณกอบการกลับมาหรือยัง ถ้ามาแล้วตามมาพบฉันด้วย กลับมาแล้วค่ะ แต่อะไร กินเหล้าอยู่ค่ะ ชิวหงขมวดคิ้วจนเห็นรอยย่นที่หน้าผาก กอบการเป็นพวกกินเหล้าเจ้าชู้เหมือนพวกนักเลงทั่วไปก็จริง แต่ก็ไม่เคยดื่มกลางวันแสกๆอย่างนี้ ยกเว้นจะมีเรื่องรำคาญใจ หญิงสาวคิดไปว่าอาจจะมีปัญหากับสำนักโคมเขียวคู่แข่ง ก็เลยสาวเท้าออกจากห้องพัก หญิงสาวเดินลัดเลาะผ่านประตูลับลงมาที่โถงด้านล่าง ซึ่งเตรียมเอาไว้บริการแขก แล้วตรงหนิ่งไปที่ห้องด้านหลัง ซึ่งใช้เก็บเหล้าราคาแพงและเป็นที่รับรองของแขกพิเศษ ร้านมีปัญหาอะไร เปล่า กอบการตอบโดยไม่เงยหน้าขึ้นมาจากแก้วเหล้า แล้วดื่มทำไม อย่ายุ่งน่า น้ำเสียงหงุดหงิดของคนที่กำลังเมาแบบกรึมๆทำให้นายหญิงแห่งสำนักเรือนธิดาสวรรค์หน้าง้ำ เดี๋ยวนี้แกกล้าพูดอย่างนี้กับฉันแล้วเหรอ สรรพนามที่เปลี่ยนจากคุณเป็นแก แสดงว่ากำลังโกรธ กอบการถอนใจกับเสียงตวาด เขานึกรำคาญจึงอยากตะคอกกลับบ้าง ยังดีที่มีสติคิดได้ว่าการทะเลาะกับชิวหงไม่ใช่เรื่องสนุก จึงยอมลงให้เพื่อตัดปัญหา ขอโทษ พอดีผมอารมณ์ไม่ค่อยดี ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นมาสบตา แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่นุ่มหูขึ้น ขออยู่คนเดียวสักพักเถอะนะ ชิวหงยังไม่ยอมขยับไปไหน กอบการจึงลุกขึ้นมาจากที่นั่งแล้วสวมกอดตัวเธอเอาไว้ ชิวหงสะบัดตัวอย่างมีจริต ชายหนุ่มจึงรัดวงแขนแน่นขึ้น ผมขอโทษนะที่รัก อย่าเคืองเลยนะคนสวย ชิวหงกับกอบการมีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากันมาหลายปี แม้ระยะหลังจะห่างเหินกันไปบ้าง แต่กอบการก็ยังเอาใจและตามใจหญิงสาวเสมอ เพราะยังเหลือสถานะเจ้าของสำนักโคมเขียวกับหัวหน้านักเลงคุมซ่องเป็นตัวประสาน กอบการจูบซอกคอขาวเนียน แล้วใช้มือลูบไล้ตามตัวของอีกฝ่าย อารมณ์ปรารถนาถูกจุดขึ้นมาทีละน้อย แต่ก็ยังน้อยเกินกว่าจะทำให้ชิวหงสมยอม หญิงสาวแกะมือคนที่พยายามนัวเนียเธอออก หอบเหล้าไปกินที่อื่น จะได้เวลาเปิดร้านแล้ว สั่งเสร็จก็เดินกระแทกเท้าออกไป กอบการยักไหล่ยังไม่โกรธเคือง จุดประสงค์เดิมของเขาคือการอยู่ตามลำพังอยู่แล้ว ชายหนุ่มคว้าขวดเหล้าแล้วเดินออกจากห้องไป เพื่อปลีกวิเวกอยู่ที่ลานซักล้างด้านหลังร้าน เขาหย่อนก้นนั่งลงบนพื้นปูน ในขณะที่ใจลอยไปถึงคนที่ไม่ได้ระลึกถึงมาแสนนาน จบบทที่ 19